ไปกันที่เรื่องนี้ดีกว่า
อ่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเมื่อวันที่สามกันยา
ค่ะ
วันนั้นคุณสุภชัยใจสมุทรแห่งพรรคภูมิใจไทย
อืม ค่ะ
ไปที่สน.ดุสิตไปแจ้งความ
ใช่ค่ะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัย
ค่ะ เอาผิดหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมอืม
ข้อหา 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 ข้อหาก็คือไปทูลเกล้ายุบสภาทั้งทั้งที่ไม่มีอำนาจ
ใช่ ถือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ด
สน.ดุสิต
สน.ดุสิต
ใช่ค่ะ วันที่สามกันยา
วันเดียวกันสามกันยา อีกหนึ่งพรรคการเมืองประชาธิปไตยใหม่
สุรทินพิจารณ์
คุณสุรทินพิจารณ์
แต่เขาไปกองปราบนะ
ไปที่กองปราบ
ใช่ค่ะ ไปแจ้งความคุณภูมิธรรมเหมือนกันเรื่องของการทูลข้าวยุบสภาเนี่ย ทั้งๆที่ไม่มีอำนาจทำให้ระคายเคืองก็ไปย้อน ไปแจ้งความความผิดหนึ่งหนึ่งสอง
คุณสุภชัยไปแจ้งความผิดหนึ่งห้าเจ็ด
ใช่ค่ะ คุณสุรทินเอาความผิดหนึ่งหนึ่งสอง
คุณสุรทินไปแจ้งความผิดหนึ่งหนึ่งสอง
ใช่ค่ะ
เล่นเอา เล่นเอาพรรคสีส้มเต้นเลยพรรคสีส้มออก
ใช่
ประกาศอย่างเป็นทางการว่าผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปเล่นงานใครในทางการเมืองด้วยข้อกล่าวหาหนึ่งห้าเจ็ด
ไม่เห็นด้วย
หนึ่งหนึ่งสองไม่เห็นด้วย
เขาถอนแล้วไงเมื่อวาน
ปรากฏว่าเมื่อวานเมื่อวานคือวันที่สี่ใช่ไหม
สี่ค่ะ ไปแจ้งความวันที่สาม
ทั้งคุณสุภชัยทั้งคุณสุรทิน
ถอน
ก็ไปถอนแจ้งความ
จบไหมอ่ะ
ไม่จบ
ทำไมอ่ะ
ไม่จบ
เพราะว่า
ด้วยความเคารพ คดีอาญามีสองประเภทนะ ประเภทที่หนึ่งเป็นอาญาประเภทที่ ยอมความได้
ค่ะ
ถ้าใครไปถอนแจ้งความก็เป็นอันเลิกแล้วต่อกัน
ใช่ค่ะแต่กรณีนี้
แต่มีอาญาอีกหนึ่งประเภท
ค่ะ
แม้ถอนแจ้งความมันก็ไม่จบเพราะมันเป็นอาญาแผ่นดิน
คดีเดินต่อ
เป็นอาญาแผ่นดินที่ยอมความไม่ได้
ค่ะ
ข้อกล่าวหาหนึ่งห้าเจ็ดข้อกล่าวหาหนึ่งหนึ่งสองเมื่อไหร่ที่มีการแจ้งความเมื่อไหร่ที่มีการรับแจ้งความ
ถือเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
แม้ผู้แจ้งความจะไปถอนแจ้งความมันก็ไม่จบเพราะถือเป็นอาญาที่ยอมความไม่ได้
แปลว่าคดีก็เดินต่อ ถอนก็ถอนไป
พนักงานสอบสวนสน.ดุสิตพนักงานสอบสวนของกองปราบ จะต้อง ทำคดีต่อไป
เดิน คดีเดินต่อ
มีมีคดีตัวอย่าง
ค่ะ
จำสวคนหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
สวชุดปัจจุบันนี่แหละมีสวคนหนึ่งชุดปัจจุบันนี่แหละอดีตเป็นนายกสมาคมประมงแถวภาคตะวันออก
อืม อืม
มีประวัติถูกแจ้งข้อหาลักทรัพย์จากเหยื่อที่ประสบอุบัติเหตุ
อ๋อ
ในเวลาต่อมาผู้เสียหายไปถอนแจ้งความ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าพนักงานสอบสวนแถวแถว
คดีต้องเดินต่อ
Bangpะกงฉะเชิงเทราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ บอกคดี
ก็ยังจะต้องทำคดีต่อเพราะลักทรัพย์มีหลายระดับ
เดินต่อ ใช่ค่ะ
ลักทรัพย์บางระดับ เจ้าทุกข์
ยอมความกันได้
ยอมความถอนแจ้งความมันก็จบ
จบจบจบแยกย้าย
แต่ลักทรัพย์บางลักษณะ
เป็นอาญา
แม้ถอนแจ้งความมันก็ไม่จบเพราะ เพราะเป็นอาญาเช่นลักทรัพย์ในยามวิกาลลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะลักทรัพย์ตั้งแต่กี่คนขึ้นไปมันก็แล้วแต่มีรายละเอียดของการลักทรัพย์
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเช่นกัน
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้กลายเป็นวิบากกรรมของสวคนนั้น
ค่ะ
ยังต้องไปขึ้นศาล
อืม
เช่นเดียวกันคุณภูมิธรรม ขึ้นศาลแง่ๆสองคดีหนึ่งห้าเจ็ด เจ็ด
ถอนแล้วไม่จบ
หนึ่งหนึ่งสอง ถอนแล้วไม่จบ
อ่ะรอติดตามตอนต่อไป